สองวันที่ลูกนอนป่วยคุณหมอไม่มาดูแลบอกว่ากลับบ้านไปทำธุระใช่ค่ะถ้าเขาผ่าออกได้หนึ่งเสียหนึ่งแม่ก็ยังทำใจได้แต่นี่ไม่เสียไปทั้งคู่เลย คือลูกสาวท้องได้แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะฮะลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับแม่
สิบเก้าปีค่ะเขาก็บอกแม่ว่าเขาเจ็บท้องแล้วเขาก็มีน้ำอะไรไม่รู้ไหลออกมาแม่ก็คิดว่าเป็นน้ำเดินนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขามีไข้อ่อนๆบอกให้แม่ฟังว่าเขาคลำไปเจอที่ก้อนแข็งๆที่อวัยวะเพศเขาแล้วหลังจากนั้นแม่ก็พาเขาไปที่คลินิกอะค่ะที่เขาฝากครรภ์เอาไว้
อ่าอ่า เป็นคลินิกแห่งหนึ่งที่อารันนะ
ค่ะคุณหมอก็ซาวดูเด็กในครรภ์ก็บอกว่าเด็กดิ้นดีปกติแล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็บอกกับแม่ว่าก้อนที่แข็งๆอาจจะเป็นฝีต้องระบายหนองออกเขาก็พาเข้าขึ้นขาอย่างแล้วเขาก็คงจะกรีดสดหรือเปล่าเพราะลูกสาวร้องดังมาก
อืม
แล้วเขาก็เรียกแม่เข้าไปดูเขาบอกว่าแม่มันไม่ใช่ฝีไม่มีหนอง
ไม่มีการเช็คเลือดไม่มีการตรวจอะไรทั้งสิ้นแค่ประเมินจากสายตาจับผ่าเลย
ไม่ คือเลือดเริ่มไหลออกมาตามขาถึงห้องน้ำเลือดเริ่มออกมาเยอะมากเป็นกองๆเลยค่ะ
เลือดที่ไหลออกมาเนี่ยไหลจากช่องคลอดหรือไหลจากตัวฝีที่หมอเขาคิดว่าเป็นฝีแล้วผ่า
ไหลจากที่เขากรีดนะคะ
ออกมาจากฝีที่เขาผ่า
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไม่ได้เย็บด้วย
ไม่ได้เย็บค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็นำตัวลูกสาวไปส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ทำไมก็ถึงส่งไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้น
คุณหมอทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
แม่ไปถึงที่นั่นน่ะประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มหมอมาสามทุ่มหลังจากนั้นหมอพาเข้าไปห้องผ่าตัดตัดชิ้นเนื้อออกมาเสร็จปุ๊บเที่ยงคืนลูกสาวแม่ยังบอกว่าเด็กในท้องดิ้นแรงมากแต่พอข้ามมาถึงหกโมงเช้าปุ๊บหมอมาตรวจอีกทีหมอบอกเลยว่า
ค่ะ เด็กเสีย แม่ก็ตกใจช็อกถามเขาสาเหตุเขาบอกว่าติดเชื้อแม่ก็ถามว่าแล้วจะพาเด็กออกเมื่อไหร่เขาบอกว่ารอให้น้องหายเจ็บแผลก่อนรอให้เลือดหยุดไหลก่อน
และปล่อยให้ลูกเธอเนี่ยนอนคร่ำครวญอยู่สองวันเพราะปวดท้องหนักหลังจากนั้นส่งตัวมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นยังไงฮะ
ค่ะ เขาก็เอาลูกสาวไปผ่าตัดเอาเด็กออกประมาณสักสองวันตกกลางคืนผ่าตัดด่วนมันมีก้อนเยอะที่มันไปเบียดบังลำไส้คือน้องถ่ายไม่ได้คือต้องผ่าอย่างเดียวถ้าไม่ผ่าคืออันตรายแล้วเขาบอกว่าน้องเกล็ดเลือดต่ำเขาบอกว่าถ้าเอาไปส่องกล้องอาจจะเจอภาวะไตวายให้แม่ทำใจไว้ด้วย
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นนอนอยู่รักษาตัวอยู่อยู่หลายวันค่ะคุณหมอก็โทรแจ้งแม่ว่าแม่ผลออกมาแล้วเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะช่วงที่เขาจะเสียคือติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นเชื้อราด้วยค่ะแล้วก็ปอดเลือดไหลไม่หยุดแม่ถามว่าทำไมเขาเจอเยอะจังเขาบอกว่ามันเป็นลูกโซ่ค่ะวันที่สองธันวาตีห้าห้าสิบห้าน้องเสียค่ะ แม่อยากรู้ว่าคุณหมอที่คลินิกทำไมคุณหมอไม่วินิจฉัยตามอาการทำไมคุณหมอแค่คิดทำไมไม่ตรวจแล้วก็กรีดแม่เป็นชาวบ้านธรรมดาคุณหมอพูดอะไรแม่ก็ต้องเชื่อแต่ถามว่าแม่ก็คิดว่ามันผิดปกติแล้วก้อนอันนั้น
ผมขออนุญาตถามสามีตลอดระยะเวลาที่อยู่กับภรรยามาเห็นก้อนนี้ไหม
เออไม่นะครับ
อืม
เพิ่งมาเป็นตอนช่วงตั้งครรภ์นี่แหละครับ เอยช่วงเจ็ดแปดเดือนสุดท้ายนี่แหละครับ
ตอนนี้ตั้งครรภ์ถูกไหมฮะ ก้อนใหญ่แค่ไหน
ใหญ่กว่าลูกมะนาวได้นะครับ
เกินสิบเซนไหม
เกินแน่นอนครับ
อ่า
คือกรณีที่เป็นคลินิกเนี่ยถ้าเกิดเกินกว่าสิบเซนเนี่ยจะต้องไปผ่าที่โรงพยาบาลจะกระทำการโดยที่ผีผลามไม่ได้ครับตรงนี้มันมีระเบียบของทางแพทย์อยู่เขาระบุไว้ครับ
นะแต่อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตรวจสอบมาเรียบร้อยฮะตกลงเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับแล้วตอนนี้เขาเชื่อว่าไอ้ไอ้ไอ้ก้อนนั้นที่อยู่ที่บริเวณปากมดลูกเนี่ยฮะคือต่อมน้ำเหลืองแล้วหมอเนี่ยไม่ทราบก็เลยไปผ่าแล้วทำให้เลือดไหลไม่หยุดครับอาจารย์ผมผมขออนุญาตนะเอาเราเอาพูดแบบไม่ต้องเอาพรรคเอาพวกคุณหมอกันเลยนะอย่างนี้คือเรียกว่าวินิจฉัยผิดเลยฮะเอาชัดๆถูกไหมฮะ
ครับ บางกรณี ครับ วินิจฉัยผิดนะก็คือ
แล้วแล้วแล้วเห็นบอกว่ามันมีเรื่องของการผ่าไปแล้วสุดท้ายมันติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วทำให้เด็กเสียชีวิตในครรภ์อย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
น่าเห็นใจ เวลาเสียเลือดเยอะๆก็เกิดความดันต่ำความดันต่ำก็เกิดการช็อกพอเกิดการช็อกก็ทำให้เกิดเรื่องตามมาได้หลายอย่างเช่นติดเชื้อกระแสเลือดมีปอดบวมมีน้ำคั่งภูมิต้านทานล้มเหลวการหายใจล้มเหลวอะไรล้มเหลวซึ่งมักจะตามมาด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ในภายภาคหลัง
ขอไม่ขอถามได้ไหมคะ
ครับเชิญฮะเดี๋ยวคุณแป๊บหนึ่งนะคุณหมอเชิญฮะแม่
เออถ้าเกิดช่วงที่เขากรีดแล้วคือเด็กยังอยู่อะค่ะเขาสามเขาถ้าเขาคุณหมอเขาก็ตือรือร้นผ่าเอาเด็กออกคือเด็กจะรอดไหมคะหรือว่าแม่จะเสียไหม
ครับ ตอนนั้นกี่สัปดาห์เอ่ย
แปดเดือนครับ
ก็น่าจะรอดได้
นี่คือเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการเรียกร้องวันนี้พาศพมาด้วยเนาะ
ค่ะ
พาสองศพเรียกร้องความเป็นธรรม